ครับสวัสดีครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Yamaha Fino ตัวนี้เป็นเกียร์แยกนะครับรถปี55รถใช้มือเดียวนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องสุดยอดเลยครับเดินเบานิ่งๆเลยฮะ ชุดสีก็สวยสันอยู่ครับสวยอยู่ครับผม ยางหน้าหลังยังเต็มอยู่นะครับภาษี64นะครับ รถใช้มือเดียวฮะเนี่ยรถติดสตาร์ทติดอยู่นะครับเดินเบานิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูง แตรใช้ได้หมดครับ รถเดินเบานิ่งๆเลยครับเนี่ยนิ่มๆเลยฮะยางหน้าหลังยังใหม่อยู่นะ สีสันก็ยังสวยอยู่เลยครับ รถสวยก็เครื่องเงียบเลยเนี่ยเดี๋ยวเบิ้ลให้ดู โอ้โหเครื่องเงียบสนิทเลยฮะเครื่องดีมาก ตัวนี้เป็นคาบูไฟฟ้านะครับท่ออาร์ม สวยครับเกน้ำมันจะเป็นเกน้ำมันเนี่ยฮะเกน้ำมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม้ฮะแยกกัน เขาเรียกเกแยกนะครับ โอเคนะครับ สนใจโทรมาได้นะครับ 0891368745 ราคาถูกๆครับ 17,900 บาท ส่งได้นะครับส่งได้ทั่วเลย ถ้าใครจะเอาโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผม